สวัสดีครับวันนี้นะครับก็เป็นการเที่ยวประจำปีของปี 2565 บรรยากาศก็อาจจะคุ้นๆเหมือนปีที่แล้วนะครับ แต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมเราจะมีทีมงานเพิ่มขึ้นอีก 3 คนนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะไปเที่ยวเกาะพีพีกัน ก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับ บ๊ายบาย